สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุชจะพามาเที่ยวเทนจินค่ะ เราได้ยินคำว่าเทนจินเนี่ยบ่อยมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ว่าเราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเทนจินเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เราสามารถมีอะไรเที่ยวที่เทนจินได้บ้างเดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ
ขออธิบายแบบง่ายๆเลยนะคะ ฟุกุโอกะเขาจะมีสถานีหลักๆก็คือฮากาตะและเทนจินค่ะ ซึ่งเทนจินที่จะพามาเที่ยววันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นย่านใหญ่ๆ รายล้อมไปด้วยย่านต่างๆ เช่นไดเมียวอิไมซึมิเป็นต้นค่ะ ตอนนี้นุชก็ปั่นจักรยานมุ่งหน้าไปยังย่านเทนจินค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะนุชปั่นจักรยานมาจากฮากาตะห่างกันแค่ประมาณไม่ถึง สอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครที่พักฮากาตะอยากจะมาเที่ยวเทนจิน หรือพักเทนจินอยากจะไปเที่ยวฮากาตะก็ทำได้ค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะเป็นเหมือนทางลงไปสถานีรถไฟใต้ดินค่ะ เพราะว่าที่เทนจินนะคะมี Underground Shopping Street ค่ะ หรือ Shopping Mall นะคะ ที่ลากยาวไปตลอดเส้นทางใต้ดินนี่เลยค่ะ Shopping Mall ที่ว่าก็คือจะอยู่ถนนใต้เราเนี่ยแหละค่ะ ยาวไปเป็นเกือบกิโลหนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ย่านอิไมซึมินะคะ อยู่ติดๆกับเทนจินเลยค่ะ
ย่านอิไมซึมินะคะจะมีร้านอาหารเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งร้านอิซากายะ ร้านราเมง ร้านอาหารเป็นเซตๆนะคะ จะช่วงกลางวันหรือกลางคืนก็มีร้านอาหารเปิดค่ะ ถ้าใครที่พักเทนจินนะคะ มาลองเดินย่านนี้กันดูค่ะ อันนี้เป็นประกาศนะคะนายหน้าเช่าบ้านของญี่ปุ่นค่ะ อย่างอพาร์ตเมนต์นี้นะคะทุกคน เหมือนคอนโดซะมากกว่านะคะ เดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน เยนค่ะเดินออกมาอีกสักนิดนะคะ ก็จะเป็นสี่แยกอันนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นสี่แยกที่เดินไป Bic Camera ได้ค่ะ ซึ่งย่านนี้นะคะก็มีร้านอาหารแหล่งช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนุชจะพาไปเดินดูทั้งหมดเลยนะคะ พอข้ามถนนมานะคะ เดินมานิดเดียวค่ะ ก็จะเป็นร้าน Bic Camera นะคะ Bic Camera เนี่ยเป็นเหมือนห้างขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ และอุปกรณ์ต่างๆค่ะ แต่ว่าทุกคนที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้นนะคะ เขายังขายพวกเครื่องสำอางขนมนะคะ ที่กำลังฮิตๆในญี่ปุ่นอยู่ด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับไข่กาชาปองนะคะ หรือไข่หมุนๆเนี่ย ที่นี่เขาก็มีชั้นหนึ่งเลยค่ะ เป็นกาชาปองทั้งหมดเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ พวกเวชภัณฑ์ที่เขาขายที่นี่ค่ะ มีทั้งยาเครื่องสำอางทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่า Tax Free ค่ะทุกคนออกมาจากห้าง Bic Camera นะคะ ฝั่งตรงข้ามเลยก็จะเป็นศาลเจ้าเคโกะค่ะ ซึ่งศาลเจ้าเคโกะนี้นะคะ เป็นศาลเจ้าที่ยอดฮิตมากๆค่ะ ของผู้คนที่อาศัยอยู่ละแวกนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงปีใหม่นะคะ ก็จะมีคนมาไหว้ขอเยอะมากๆเลยค่ะ ข้างๆศาลเจ้าเคโกะนะคะ ก็จะเป็นสวนเคโกะค่ะ วัยรุ่นเขาจะชอบมานัดเจอกันที่นี่ค่ะ เดินออกมาสักเล็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นสี่แยกนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นสี่แยกใหญ่ของย่านเทนจินเลยค่ะ ซึ่งสี่แยกนี้นะคะ ก็จะมีห้างมิสึโคชิ แล้วก็ห้างไดมารุที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เองค่ะ ใครที่ชอบไปเดินห้างในญี่ปุ่นนะคะ อาจจะเคยไปห้างไดมารุของจังหวัดอื่นๆกันมาบ้างแล้วนะคะ ห้างไดมารุของฟุกุโอกะก็ไม่แพ้กันเลยค่ะทุกคน ที่ชั้นใต้ดินนะคะ ก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตมีร้านอาหารมากมายเลยค่ะ ยิ่งถ้ามาซูเปอร์มาร์เก็ตที่ห้างไดมารุประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ก็จะมีเซลล์ลดราคาเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งลดแบบว่าถูกสุดๆเลยค่ะทุกคน ใครที่ชื่นชอบแบรนด์เนมมือหนึ่งนะคะ มาห้างนี้ค่ะ รับรองว่าอาจจะได้ไปสักใบสองใบแน่นอนค่ะ ซึ่งย่านแบรนด์เนมมือหนึ่งนะคะ นอกจากตรงห้างไดมารุแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกที่หนึ่งค่ะ คือห้างอิวาตายะนะคะ ไม่ไกลไม่ไกลกันเลยค่ะ เดี๋ยวนุชก็จะพาเดินไปดูค่ะ อาคารสวยๆที่เราเห็นในวิดีโอนี้นะคะ ก็คือ Tenjin Bus Terminal ค่ะ ซึ่ง Bus Terminal นี้นะคะ จะเป็นจุดที่เราสามารถนั่งรถบัสไปเที่ยวยังเมืองต่างๆได้ค่ะ เช่นไปทาคาจิโฮ โอยิตะ คุมาโมโตะ เป็นต้นค่ะ ซึ่งนุชก็เคยแนะนำพาสรถบัสนะคะ ที่จะนั่งรถบัสได้ฟรีๆ สามวัน ห้าวันนะคะ แบบไม่อั้นค่ะ นั่นก็คือซังคิวพาสนั่นเองค่ะ ถ้าใครที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจชีวิตบ้านนอกในญี่ปุ่นฟุกุโอกะคิวชูค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์ของเทนจินนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้จัดตลาดคริสต์มาสเทนจินทุกๆปีด้วยค่ะ
วันนี้นะคะฟุกุโอกะอากาศดีมากๆเลยค่ะ คือมีแดดนะคะ ร้อนแต่ว่ามีลมพัดโชยตลอดเวลาเลยค่ะ สังเกตจากผมของนุชเห็นไหมคะ ผมปลิวตลอดเลยค่ะ คืออากาศดีมากๆ เดินเล่นเที่ยวสบายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะประมาณวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ สวยนะคะ ฟุกุโอกะตึกสร้างใหม่เยอะมากค่ะทุกคน ของตึกนี้อยู่ที่เทนจินนะคะ เป็นตึกอาคารธุรกิจค่ะ ตอนนี้นะคะ นุชก็กำลังเดินไปที่ห้างมีนาเทนจินค่ะ ซึ่งห้างมีนาเทนจินนะคะ นุชเคยทำวิดีโอแยกใน YouTube แล้วนะคะ เกี่ยวกับห้างมีนาเทนจินตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสุดท้ายเลยค่ะ ว่าในห้างเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ ก็จะพาไปดูคร่าวๆค่ะ เดินไม่ถึงสิบนาทีเลยค่ะ ก็มาถึงห้างมีนาเทนจินแล้วนะคะ ห้างมีนาเทนจินนะคะ จะอยู่ติดๆกับไปรษณีย์ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ซื้อของเยอะๆนะคะ แต่ว่า ห้ามเป็นของแพงนะคะ เพราะเดี๋ยวจะโดนเรียกเก็บภาษีที่ไทย อยากจะส่งของกลับไทยนะคะ ก็มาส่งที่ไปรษณีย์ตรงนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ห้างมีนาเทนจินค่ะทุกคน ที่ห้างมีนาเทนจินนะคะ ก็มีทั้งแบรนด์ Uniqlo จี ยู Loft นะคะ แล้วก็ Book Off แล้วก็มีร้านร้อยเยนซีเรียด้วยค่ะ เรามาถึงห้างมินาเทนจินกันแล้วค่ะทุกคน ยูนิโคลที่นี่มีสองชั้นนะคะ เป็นสาขาใหญ่สุดใน Kyushu เลยค่ะทุกคน
ช่วงเดือนตุลานะคะ ก็ใกล้ๆจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าสำหรับฤดูหนาววางขายเต็มเลยค่ะ ขึ้นมาชั้นสามนะคะ ก็จะเป็นร้าน จี ยู ค่ะ จี ยู นะคะ ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าญี่ปุ่นที่มีราคาถูกกว่า ยูนิโคล ลงมานิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่นิยมมากๆในหมู่วัยรุ่นญี่ปุ่นค่ะสำหรับสาวๆที่ติดตามเพจนะคะ นุชก็จะแนะนำว่าให้มาซื้อเสื้อผ้าที่ จี ยู ค่ะ โดยเฉพาะแฟชั่นนะคะ ก็จะเป็นแฟชั่นบ้านเขาเลยค่ะทุกคน รับรองว่าไม่ตกเทรนด์แน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ นุชรับรองว่าถูกกว่าที่ไทยแน่นอนค่ะ อย่างรองเท้าบูทอันนี้นะคะ ราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน ขึ้นมาอีกชั้นก็จะเป็นร้าน Loft ค่ะทุกคน ร้าน Loft นะคะ เป็นเหมือนร้านขายของเบ็ดเตล็ดกระจุกกระจิกของญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะทุกคนนี่เลยค่ะ popmart ค่ะทุกคน ช่วงนี้ที่ร้าน Loft นะคะ มี popmart Pop-up Store มาวางขายกันค่ะทุกคน ใครที่เป็นแฟนๆ popmart นะคะ ก็แวะมาดูกันได้เลยค่ะเดี๋ยวร้านนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีแต่ popmart เท่านั้นนะคะทุกคน คือร้าน Loft เนี่ยเขาจะขายของเยอะมากเลยค่ะ ทั้งสมุดจดบันทึกนะคะ เครื่องเขียน แล้วก็พวกกระเป๋าใส่เงินนะคะ กระจุกกระจิก เอาเป็นว่าถ้ามาเดินเล่นต้องได้อะไรติดมือกลับไปแน่นอนค่ะ ตรงข้ามกับร้าน Loft นะคะ ก็จะเป็นร้านรองเท้า เอ บี ซี Mart ค่ะ ใครที่อยากได้รองเท้าก็แวะมาดูได้ค่ะ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นร้านร้อยเยนซีเรียค่ะทุกคนขึ้นลิฟต์มาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นร้านมือสอง Book Off ค่ะ ซึ่ง Book Off ที่นี่นะคะ มีทั้งฟิกเกอร์หนังสือเสื้อผ้า และก็แบรนด์เนมมือสองเยอะมากเลยค่ะทุกคน ตรงข้ามร้าน Loft นะคะ ก็จะเป็น game center ค่ะ ใครที่อยากเล่นเกมนะคะ หยิบจับตุ๊กตา อะไรพวกนี้เนี่ย ก็มาที่ game center ได้เลยค่ะออกมาจากตึกมินาเทนจินนะคะ ข้างๆก็จะเป็นเทนจินช็อปเปอร์หรือ อีออนนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ มีร้านมูจิที่สาขาใหญ่มากๆในฟุกุโอกะด้วยค่ะ แล้วก็มีร้านร้อยเยนนะคะ ยี่ห้อไดโซค่ะ ถ้าใครมาช็อปที่ตึกมินาเทนจินนะคะ ก็เผื่อเวลาให้เทนจินช็อปเปอร์ อีออนแห่งนี้ด้วยนะคะ เที่ยวเทนจินยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ติดตามในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ